ดูก่อน ฟินก่อน เมาส์ก่อน กับคลิปข่าวบันเทิงสัมภาษณ์สดๆ ดาราดังที่คุณชื่นชอบ การันตีสุดยอดความเร็วอันดับหนึ่ง ติดตามได้ที่ PRvariety Channel on YouTube กดสมัครเลย
ราศีธนู ในช่วงปี 2561 นี้สำหรับชาวราศีธนู ท่านมีสภาวะในบางเรื่องให้ต้องวิตกกังวล หรือมีความสับสนวุ่นวายในใจ คุณควรจะปล่อยจิตใจให้เป็นอิสระ และตามจินตนาการนั้นๆ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ในช่วงนี้หากคุณคิดมากหรือกังวลกับสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความคาดหวัง จะได้เจอคนที่ใช่ และเรื่องงานที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางออกคือ หากสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจ ก็ไปพักผ่อนให้สบายใจ นั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่อย่างไรก็ตามการบำบัดเยียวยาที่ดีที่สุด คือการคิดบวก นั่นคือพลังที่ดีที่สุดค่ะ ด้านการงานสำหรับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง แต่ที่เด่นๆเลยคือธุรกิจที่ทำในครอบครัวค่อนข้างไปได้ด้วยดีค่ะ ต่างคนต่างช่วยกันทำหน้าที่ของตนเองและทำงานอย่างจริงจังทุกๆฝ่าย ยิ่งถ้าหากใครทำธุรกิจครอบครัวกับคู่ครอง คนรัก การงานจะเด่นชัดมาก และมีผลกำไรที่ดีสำหรับงานธุรกิจในครอบครัว และเป็นเรื่องงามยามดีในปีนี้สำหรับการวางรากฐานที่เป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้น ส่วนงานด้านอื่นเป็นไปอย่างเรียบง่าย แต่อาจจะไม่ได้รับงานที่ท้าทาย หรือผลงานเข้าตากรรมการ ในช่วงปลายปีนี้เป็นช่วงที่ดี การงานคุณเริ่มมีความโดดเด่นบ้าง ใครที่คิดลาออกจากงานไม่แนะนำ เพราะหากออกไปทำธุรกิจเอง มีโอกาสเจ๊งได้ง่ายๆค่ะ ด้านการเงินสำหรับด้านการเงินชาวราศีธนูยังคงถือว่าต้องทำงานหนัก ถึงจะได้โชคได้ลาภคุณไม่คิดจะเอาเปรียบใคร แต่สำหรับการลงทุนธุรกิจส่วนตัวการลงทุนระยะยาวมีผลกำไร แต่อาจจะไม่ใช่ปีนี้ที่สำเร็จ อาจจะต้องรอเวลาพอสมควร นั่นถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตสำหรับบางคนอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนพื้นฐานด้านการเงินที่ดี จนบางคนอาจจะละเลยคิดเอาเปรียบคุณ ในช่วงปลายปีการเงินของคุณจะเริ่มมีการลงหลักปักฐานมากขึ้น มีเงินเก็บมากขึ้น แนะนำว่าไม่ควรลงทุนเป็นหุ้น อาจจะเก็บเป็นทรัพย์สินอย่างอื่น เช่น เงินสด หรือที่ดิน หรือบ้านเป็นต้นค่ะ ด้านความรัก สำหรับความรักในปีนี้ไม่พ้นเรื่องของรักซ้ำซ้อน มีความรักที่เริ่มต้นการแอบรักคนอื่นๆ คุณอาจจะผิดหวังหรือเสียใจ มันอาจจะเป็นเหตุผลมาจากระยะทางที่อยู่ไกลกัน รวมถึงสถานภาพความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันมาก ทำให้สองฝ่ายอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ในบางครั้งคุณอยากจะรักครั้งใหม่ แต่พอดีได้เรียนรู้ไปแล้ว ความรู้สึกมันไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง คุณอาจจะต้องช้ำใจกับตัวเอง พยายามรักตัวเองและคนรอบข้างที่เขาแคร์คุณมากกว่า ส่วนในช่วงหลังกลางปีไปนั้น คนโสดคุณอาจจะมีคนเข้ามา แต่ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจ มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะคะ ควรคบใครแบบไม่ผูกมัดน่าจะดีกว่าในปีนี้ ส่วนคนที่จะแต่งงานในปีนี้ให้ระวังเรื่องปัญหาทั้งสองฝ่าย เพราะต่างคนต่างยังไม่พร้อม ไม่ควรด่วนตัดสินใจแต่งงาน หากคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ